สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปาริสาคงเจริญ ตำแหน่งครูกศนตำบล ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอองครักษ์ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดนครนายก ขอสรุปผลการดำเนินงานการศึกษาต่อเนื่อง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ศูนย์การเรียนรู้ตำบลคลองใหญ่ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการดำเนินงานยึดหลักคิดเป็นพึ่งตนเองได้ผู้รู้จักการให้ และยึดคุณธรรมพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสากตัญญู โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนที่ได้ดำเนินการในปีนี้จำนวน สิบห้า กลุ่ม เป็นรูปแบบกลุ่มสนใจหลักสูตรไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมงจำนวน สิบสี่ กลุ่ม และรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไปจำนวน หนึ่ง กลุ่ม โดยใช้งบประมาณจำนวน สามหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบ บาท คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย มีผู้จบหลักสูตรจำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย แยกเป็นเพศหญิงจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดสองหนึ่ง เพศชายจำนวน สิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ สิบเก้าจุดเจ็ดเก้า ผู้เรียนส่วนใหญ่มีอายุระหว่าง สี่สิบถึงห้าสิบเก้า ปี จำนวน สามสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบเก้าจุดห้าแปด รองลงมาระหว่าง หกสิบ ปีขึ้นไปจำนวน สามสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบแปดจุดห้าสี่ และอายุระหว่าง สิบหกถึงสามสิบเก้า ปี จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดแปด ผู้เรียนส่วนใหญ่มีอาชีพรับจ้างจำนวน หกสิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดแปด รองลงมาเป็นอาชีพเกษตรกรรม จำนวน สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ สิบเอ็ดจุดสี่หก รองลงมาอาชีพค้าขายจำนวน เก้า คน คิดเป็นร้อยละ เก้าจุดสามแปด และอาชีพอื่นๆ จำนวน ห้า คน คิดเป็นร้อยละ ห้าจุดสองหนึ่ง น้อยที่สุดอาชีพรับราชการจำนวน สอง คน คิดเป็นร้อยละ สองจุดศูนย์แปด การติดตามในการนำมาใช้ ผู้เรียนส่วนใหญ่ใช้ลดรายจ่ายอื่นๆ จำนวน เจ็ดสิบ คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดเก้าสอง รองลงมาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์จำนวน สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ สิบเอ็ดจุดสี่หก รองลงมาสร้างรายได้เสริมจำนวน สิบ คน คิดเป็นร้อยละ สิบจุดสี่สอง รองลงมาต่อยอดอาชีพเดิมจำนวน สาม คน คิดเป็นร้อยละ สามจุดหนึ่งสาม และสุดท้ายประกอบอาชีพใหม่จำนวน สอง คน คิดเป็นร้อยละ สองจุดศูนย์แปด ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ควรเพิ่มเติมวัสดุฝึกให้เพียงพอกับการฝึกปฏิบัติของผู้เรียน สอง ควรให้เวลาและการฝึกซ้ำ รวมทั้งการต่อยอดทักษะเพื่อให้เกิดการฝึกและการเรียนรู้ให้สามารถตัดสินและปฏิบัติการขายได้จริง สาม ประสานความร่วมมือในการพัฒนาผู้เรียนสู่อาชีพกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สี่ มีทุนสำรองสำหรับการทดลองขาย ห้า มีเบี้ยเลี้ยงสำหรับค่าเดินทางหรืออาหาร หก สามารถเรียนรู้ทางออนไลน์โดยส่งเสริมวัสดุฝึกและมีการติดตามผล ภาพหลักสูตรการทำเค้กไม่ใช้เตาอบจำนวน ห้า ชั่วโมง หลักสูตรการทำน้ำมันเหลืองเขียวเพื่อการค้าจำนวน สิบ ชั่วโมง หลักสูตรการขยายพันธุ์ไม้เพื่อการค้า ห้า ชั่วโมง หลักสูตรการทำชาซองสมุนไพรเพื่อการค้าจำนวน สาม ชั่วโมง การสานตะกร้าด้วยเส้นพลาสติกจำนวน สิบ ชั่วโมง หลักสูตรการทำปลาบูดูหยองเพื่อการค้าจำนวน สาม ชั่วโมง หลักสูตรการทำแผ่นทางเดินจากปูนและวัสดุแทนปูนจำนวน สิบ ชั่วโมง หลักสูตรการทำบรรจุภัณฑ์โลหะเทียมเพื่อการค้าจำนวน ห้า ชั่วโมง และหลักสูตรการทำกระเทียมดองน้ำผึ้งเพื่อการค้าและจดทะเบียนการค้าจำนวน ห้า ชั่วโมง ดิฉันนางสาวปริษาคงเจริญขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ